สวัสดีครับผมแล้วนะครับช่างบินรถมือสองครับวันนี้นะครับก็จะพาพี่ๆนะครับ ไปดูนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ อยู่ที่เพชรบูรณ์อยู่ชนแดนนะวันนี้ผมนั่งรถตู้มาก็จะพาไปถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ให้กดติดตามกด sub กระดิ่งไว้นะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่ๆไปจะได้ทันเนาะจะได้ส่งการแจ้งเตือนไปในมือถือของพี่ๆนะครับ ก็ตอนนี้ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ยังไงก็ กดถูกใจใต้คลิปวิดีโอให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาคลิปให้เพื่อนๆที่ชมกันอีกเนาะ ตอนนี้นะครับเป็นเวลาช่วงเช้านะครับ ก็พาเพื่อนๆเข้ามาดูนิสสันคันนี้นะฝาแดงนะครับ ตอนนี้เครื่องยังเย็นๆอยู่เลยนะครับ ช่วงเช้านะครับ ก็เดี๋ยวจะมาสตาร์ทให้ดูนะอันนี้ก็สภาพกิ๊บๆเลยคันนี้ แต่ภายนอกอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะอาจจะมีรอยถลอกบ้างนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวไปวันนี้ ดูภายในกันนิดนึงนะครับนี่ครับภายในก็สภาพเดิมๆรถพร้อมใช้งานนะเป็นรถที่เขาใช้งานอยู่นะครับ อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับนี่ครับเบาะนะครับ ก็มีรอยปะบ้างนะให้ผมให้ดูกันแบบจะเห็นเลยนะครับ ตรงไหนชำรุดก็ชี้ให้ดูกันเลยครับ ตามจุดต่างๆนะ รถอยู่ชนแดนนะ อยู่เพชรบูรณ์นะครับนี่นะครับพวงมาลัยต่างๆคันนี้พวงมาลัยไม่เวอร์นะครับพวงมาลัยไม่ได้เป็น power นะแต่ว่า ไม่หนักนะครับ ไม่หนักนะครับคันนี้นะครับเนี่ยครับเดี๋ยวลองสตาร์ทดู นี่นะครับ เนาะ ตามเบาะต่างๆนะครับ นี่นะครับ คันนี้ แอร์เย็นนะครับคันนี้แอร์เย็นนะครับนี่ครับกระจกไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ปิดสนิทนะครับประตูนะครับ ไม่ห้อยไม่ย้อยนะครับคันนี้นะครับ นี่ครับเครื่องเดินนิ่งนะเครื่องเดินนิ่งเดี๋ยวมาดูเครื่องกันก่อนครับ นี่ครับ สีนะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะคันนี้รถเพราะว่าใช้งานอยู่นะครับรถเขาไม่ได้นั่น ไม่ค่อยได้ดูแลมากเท่าไหร่เนาะ แต่ก็ใช้งานนะเครื่องดีครับเครื่องนี้ คันนี้เครื่องดีนะก่อนที่จะไปดูราคาเดี๋ยวผมขอรีวิวแป๊บนึงนะนี่ครับ ดูนะครับน้ำมันไม่ไอนะครับคันนี้เครื่องแน่นนะเดี๋ยวดูน้ำนิดนึงครับ นี่ครับลองดูก่อนครับ ช่วงเช้าอยู่นะ ตอนถ้ามันร้อนนะครับพี่อย่าไปเปิดนะอันตรายนะครับ เนี่ย ก็อันนี้ผมเปิดช่วงเช้านะครับเดี๋ยวลองเร่งเครื่องดูนะครับ น้ำวนนะครับน้ำวนปกติเลยครับคันนี้ ไม่มีปัญหาครับน้ำวนนะครับน้ำใช้ดีไม่ดันนะครับ นี่เนาะเปิดให้ดูกันเห็นนะครับ โอเคก็ น้ำว่าน้ำดีนะครับ เครื่องสวยนะครับคันนี้นะครับการต่างๆ สภาพเดิมๆนะครับขอปิดฝาหน่อย นี่เนาะ ให้ดูกันเห็นๆก่อนปิดฝาให้ดูกันเห็นๆนะครับ น้ำวนปกติไม่มีฟองขึ้นมานะครับ นะก่อนจะบอกราคาเดี๋ยวผมขอ รีวิวนิดนึงนะแต่ผมต้องบอกราคาทุกคันแน่นอนครับเพราะว่า จะซื้อขายต้องมีราคาอยู่แล้ว นะขอเร่งแล้วก็ปกติครับคันนี้ ไม่มีปัญหานะครับรถวิ่งทางไกลได้สบายครับคันนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาดู ครับเพื่อนๆพี่ๆอยากจะดูมุมไหนสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ ว่าผมส่งไลน์ให้เป็นงานส่วนตัวก็ได้ครับ เนาะนี่ครับ สวยๆเลยครับคันนี้นะครับล้อเดิมๆนะครับ มีรอยกระแทกรอยเฉี่ยวรอยนั่นมาบ้างครับตามอายุการใช้งานนะครับ นี่ครับสีอาจจะไม่สวยเท่าไหร่เนาะ นี่นะ นี่ครับ ดูคัสซีหน่อยครับ สวยๆนะคันนี้ คัสซีดีดูนะคันนี้นะครับ นี่นะเดี๋ยวผมพาดูนะครับ คันนี้ไม่มียางอะไหล่นะครับแต่ช่วงเช้านี่อาจจะไม่เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ นี่นะเป็นป้ายนี่เลยครับเป็นป้ายอุตรดิตถ์นะครับคันนี้นะครับ ในเล่มเป็นเล่มอุตรดิตถ์นะคันนี้นะ นะครับสีดูนะครับ สังเกตดูนะครับสีไม่ค่อยสวยนะครับ รถบรรทุกรถใช้งานนะครับเดี๋ยวดูคัสซีนะ ก็นี่ครับพยายามหามุมอับๆแล้วจะถ่ายให้ดูนะครับ อ๋อ ให้มันละเอียดละเอียดเลยครับจะให้เห็นชัดๆไปเลยว่าจุดไหน มีปัญหาบ้างผมก็จะพยายามถ่ายให้เห็นกันจะๆไปเลยนะครับนี่ครับ ฝั่งนี้นะครับแต่กระจกไม่แตกไม่ร้าวนะครับภายในก็ มีแอร์นะครับคันนี้แอร์เย็นนะครับคันนี้ แอร์เย็นเลยคันนี้ เครื่องเดินเบาได้ปกติแอร์เย็นครับ นี่นะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินเสียงหรือเปล่าครับแต่ว่าแอร์เย็นนะคันนี้ ก็คันนี้นะครับ เป็นตัวจอเหลี่ยมนะคันนี้ไม่ได้จอโค้งนะราคานี่เขาเปิดไว้ที่ 65,000 นะ 65,000 สามารถโทรมาต่อรองได้นะเดี๋ยวผมจะแปะเบอร์เจ้าของรถนะครับไว้ที่ชื่อคลิปเลยนะสำหรับใครที่สนใจก็โทรมาได้นะคันนี้นะครับพรบไม่ขาดนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ2565นะครับคันนี้ ติดอยู่ที่กระจกเนี่ยนะครับ2565นะไม่ขาดนะครับ ปีหน้านะครับมกรา21มกรานะ รถคันนี้ปี2537นะเดี๋ยวผมพาเปิดดูเล่มนิดนึงครับ ก็รถคันนี้นะครับวันจดทะเบียนนะครับ21มกราคม2537นะคันนี้นะครับเป็น เล่มทะเบียนนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ